ค่ะ กะ อ่า เราเรื่องการประพฤติปฏิบัตินะคะ แม่ชีต้องขออภัยแล่นไปเอาของเข้าฝนตกนะคะ <laughs> มื้อนี้กะบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เอาฟังต่อนะคะ อ่า อ่า ฟังในการประพฤติปฏิบัติต่อไป เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่ง อ่า เข้ากรรมฐาน อ่า ส่วนมากก็ตั้งอกตั้งใจ อ่า เฮาก็ตั้งใจเรื่อง อ่า ฝึกสตินี่ล่ะ เรียนเรื่องความรู้สึกตัวเอง มันจะคู่กับความบ่รู้ของเฮา อันใดเฮาบ่รู้ เฮาก็ตั้งอกตั้งใจฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดินมรรคไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้พิจารณาใคร่ครวญ อาศัยความเพียรนี่ล่ะ เพียรเนี่ยมันมีเอาหลักการของพระพุทธเจ้าเลย เพียรสี่อย่างเลย เพียรด้วย กันบาป อ่า บ่จำเป็นเฮากะกันมันไว้ บ่รับบ่ไปนำ บ่เข้าไปหา พอมันเข้ามาแล้ว เฮาก็ต้องเพียรละเด้ เอ่อ มันเอาไปนำกันบ่ได้ บางเทื่อมันก็ละบ่ได้ ก็คอยตั้งใจเพียรอยู่หั้นเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮามาหัดแยกกุศลอกุศลไว้แล้ว แม่นบ่คะ เอ่อ ตัวนี้เฮาก็ฝึกไป เฮาเฮ็ดได้แล้ว มันสิเกิดการ อ่า ตั้งมั่นในจิตในใจของเฮาแล้ว มันสิมีปิติ อ่า อันนี้คือโตที่ให้จิตของเฮาผ่องใสด้วยการบ่มีอกุศลมารบกวน อ่า สมาธิเฮาก็สงบลงไปเป็นปัสสัทธิ แม่นบ่ อันนี้คือมันสงบระงับ มันจิตตั้งมั่นลงไป คู่กันเลยนะคะ อ่า อันนี้จังว่าสายอุเบกขานี่ มันปาบ่ได้ เพิ่นสิบรรลุธรรม เพิ่นก็ต้องผลสุดท้ายก็อยู่อย่างมีอุเบกขา ก็คือความพร้อมที่สิปล่อยวางทุกเรื่องนั่นล่ะ ละตัวตนคนสัตว์ละอุปทานขันธ์ต่างๆ เข้าใจโลกเข้าใจธรรม ภาษาบ้านเฮาเว้าก็ได้ แม่นบ่คะ อันนี้มันจะประกอบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ มันก็มีวิชาในจิตในใจของเฮา มีสติปัญญา ตั้งเจตนาใหม่เรื่อยๆ จนมันเบิด ก็ยังว่ามันเบิดอยู่ ไคอยู่เด้ แม่นบ่ เฮานี่อยู่สุขสบายไปเรื่อยๆเด้ แต่ความทุกข์ขาดบ่ได้ดอก สิมีหยังก็มีไปโลด ท่าเลย แม่นบ่ ถ้าบ่เชื่อไปจอบเบิ่งโลด มีหลายๆเรือนหลังใหญ่ อ่า บ้านหลังงาม มีรถป้ายแดงขี่ มีเงินหลายๆ ก็พอบ่เป็น แล้วบ่เป็นดอก อันนี้เรื่องจริงแท้ๆ เพราะว่าความสุขบ่แม่นความสบาย เด้ ความสบายก็บ่แม่นความสุขเด้มันสบายซื่อสิไปไสก็มีรถมีเรือได้ทั้งกามได้ทั้งเกียรติได้ทั้งยศได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจพอใจแต่มันแฝงความทุกข์ความบ่พอใจอยู่ในหั้นแต่ความสุขที่เฮาฝึกพร้อมที่สิปล่อยวางเป็นอุเบกขานี่ของพระพุทธเจ้านี่มันมีดีเกือบทุกเรื่องที่มันบ่ดีก็คืออยู่ในการเปลี่ยนไปมันยังอยู่ในหมวดที่มันบ่ได้อยู่จั่งซี้ตลอดไปอุเบกขาก็ได้มันจะเปลี่ยนให้เฮาเห็นก็ไปตามเรื่องของมันถ้าจิตเฮาว่างจากกิเลสตัณหามันก็จะอยู่ได้นานอยู่อย่างเย็นจังว่ามันประกอบมื้อนี้ก็เก็บความรู้สี่อย่างมาฝากอีกนะคะอีกหมวดหนึ่งที่เฮาไปใช้ในชีวิตประจำวันข้อที่หนึ่งแม่ชีเคยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมันได้ผลดีประมาณในสิ่งที่สบายประมาณไว้ซะก่อนเด้อันนั้นก็อยากเฮ็ดอันนี้ก็อยากเฮ็ดตำสาดตำห่มผ้าห่มแพรถือแต่สมัยตะกี้ว่ามันบ่ประมาณอันนั้นก็เฮ็ดอยากได้หลายๆเฮ็ดอิหยังก็ได้โลดเฮ็ดแล้วมันก็คาอ่างย่างซั้นตั่วล่ะเอ่ออันนั้นก็สิเฮ็ดอันนี้ก็สิเฮ็ดโลดดึกดื่นยืนมือก็บ่ได้พักได้ผ่อนทุกข์ยากลำบากคือบ่ประมาณเฒ่าแล้วก็หาเวียกอันที่มันยากยากมาใส่เจ้าของแทนที่สิปล่อยสิวางสิอยู่ว่างๆมาเบิ่งจิตเบิ่งใจเตรียมตัวตายก็บ่ยอมนั่นล่ะเขาเรียกว่าบ่ประมาณในสิ่งที่สบายอันที่สองก็คือเพิ่นให้กินอาหารกินอาหารให้เป็นที่สบายให้พิจารณาทุกธาตุทุกขันธ์ตามวัยกินอาหารให้เป็นยามันจะมันจะไปไกลกันอยู่นะคะอันนี้ก็คือข้อต่อมาอย่าเที่ยวไปในสิ่งที่บ่สมควรไปไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนไปเล่นการพนันไปเสียอ่าความมีส่วนตัวไปหาเป็นทาสกิเลสกามต่างๆสิมันยากมันอายุบ่ยืนเพิ่นว่าจั่งซี้เดะยามนอนก็บ่ได้นอนยามกินก็บ่ได้กินเพราะมัวหลงหลงกามตัณหาอันนี้เห็นบ่อันนี้ล่ะจั่งว่าเพิ่นว่าอ่าแล้วรู้จักออกกำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิบริหารกายให้สมดุลอันสุดท้ายอยู่เพียงดังพรหม อยู่เพียงดังพรหมนี่ เป็นแล้วบ่ทันได้ตายเพียงคันผู้ใดฝึกได้นะ คันตายแล้วก็ก็ไป อยู่เพียงดังพรหมมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารสี่นั่นเอง พระพุทธเจ้าให้แผนที่มา เฮาตั้งใจฝึกเลย อยู่แบบใดล่ะ อยู่เพียงดังพรหม ตัวนี้สำคัญเด้ แม่นบ่คะ มันปากันบ่ได้ มันจะ มันจะโยงเชื่อมกันเบิดธรรมะแต่ละข้อ อันนี้ก็ได้ มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บ่ได้แม่นธรรมดานะคะ มันจะเป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ มันก็ไปนำเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เห็นผลไปเรื่อยๆเลย เอ่อ เฮาอยู่อย่างเมตตา บ่จำเป็นที่สิมีก็ได้ศีลห้า เพราะอันเดียวกันมันเชื่อมโยงกันอยู่ เอาเว้าบางหันคือบ่มีศีลห้าบ่ได้ มันนั่นมันอีก อีกในการที่ยังบ่เข้าใจหมวดนี้ ถ้าเข้าใจหมวดนี้แล้วนี่ มันมีเมตตา มันก็สิบ่ไปโล บ่ไปลักไปซกจกห่อ บ่ไปฆ่าไปแกล้งผู้ใดชีวิตไผไผกับ ลักเนี่ย เมตตาเบิด บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดนั่นเห็นบ่ ฝากศีลมา ศีลที่ ศีลพระอริยะเพิ่นยองนี่ก็คือศีลบ่เบียดเบียนนั่นเอง แม่นบ่ มีแต่อยากให้ บ่อยากโลภเอาของไผ บ่ลักซกจกห่อ บ่ไปหาทำลายสติปัญญาตัวเอง บ่ไปยื้อแย่งชิงคู่ครองของไผ เป็นด้วยเพียงดังพรหมเลย แม่นบ่คะ อ่า มันอยากได้อยากเฮ็ด อยากเบียดเบียนก็วางเฉยวางเฉยอุเบกขาไป ลูกบ่ได้ดังตัว ผัวบ่ได้ดังใจ มันก็ต้องพิจารณา สู้ทุกข์สู้ยาก อดทน อดกลั้น มันก็ลืมบ่ได้ แต่ก็ต้องพลิกวิกฤตให้ศึกษาเด้ เพราะว่าซั่นน่ะมันเสียประโยชน์ทุกข์ฟรีๆเด้ ต้องเรียนรู้ เรียนเรื่องกิเลสตัณหา ดี กลับมาเว้าเอาคำเว้าครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าทุกข์มันดี แม่ชีเคยค้านแล้วก็เคยสนใจ ย้อนเพราะว่าทุกข์จั่งใดจั่งว่าทุกข์ดี รถที่แรกมันก็สงสัย ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้า แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าคือกัน ก็มาเบิ่งก็มาประพฤติปฏิบัติ ถ้าจิตเฮาเพลินไป สุข มันมีความสุข มันมีพอใจ เพลินไป หลงทุกข์ บัดหาทุกข์มาบาดนี้ มันก็เลยบ่มีแนวตั้งเลย สติก็เหี่ยเบิดล่ะ เพื่อสิมาหาสติใหม่ มาฝึกเอาใหม่ น้ำตานองหน้าแล้ว เพิ่นทุกข์ นั่นเห็นบ่ นี่ล่ะเพิ่นว่าจังว่าเฮาเดินมรรคไป เอ่อ ตั้งจิตอยู่กลาง เฮ็ดสำรวมระวังไปทั้งกายวาจาใจของเฮาอันนี้ จุดประสงค์เข้ากรรมฐาน เพิ่นก็ต้องการให้เบิ่งจิต เบิ่งใจอันนี้ ถ้าผู้เบิ่งจิตเบิ่งใจบ่เป็นก็เบิ่งกาย เอ่อ เบิ่งกายบ่เป็นก็เฮ็ดสมถะสงบอยู่ อยู่เย็นเย็น คิดน้อยๆ บ่คิดหยัง ปัญญาบ่มีก็อยู่ซื่อๆไปจั่งซี้ ก็ได้ ก็เฮ็ดบ่เซา มีความเลื่อมใสบ่เซา บ่เฮ็ดผิดศีลผิดธรรม มันก็มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงได้คือกัน อ่า อันนี้เบิ่งเบิ่งมันผวนกันส่ำใด ผู้เรียนสูงๆ แทนที่สิมีสติปัญญาหลาย ก็บ่เท่าผู้บ่ได้หนังสือก็มี อันเห็นบ่ มันก็เห็นอยู่ดาดเดือน พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยเปรียบเทียบ ขอบธรรมะเปรียบเทียบ แนวกินน้อยๆ กินน้อยๆก็แล้วคาบข้าว นี่คือแปลเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา แม่นบ่ มันแซ่บ มันอิ่ม กินข้าวก็อิ่มได้หลาย อาหารหลายๆบ่รู้จักสิกินอิหยังโลด บ่อุ่นท้องอุ่นหยัง สิกินหยังก็บ่เป็นตาแซ่บ มันหลายโพด คือปัญญาที่ทางโลกนี่ มันหลายหลาย มันก็บ่รู้ว่าสิจับตัวใดมาเป็นตัวปฏิบัติ เพราะมันลืมไปเลย ความเป็นจริง ก็คือเพิ่นบ่ได้ให้ฝึกไกล กายวาจาใจอันนี้ วิทยาลัยของโรงเรียนดับทุกข์อันนี้ก็คือกายวาจาใจอันนี้นะคะ มันจะมีอยู่เท่านี้ แม่นสิอยู่ทางนอกไปรอบโลกก็ต้องน้อมเข้ามาใส่จิตตัวเอง กิเลสตัณหาตัวใดก็ได้นะคะ เอ่อ เฮาก็เลยบ่ได้ลืมกรรมฐานคืองานเบิ่งจิต แม่นบ่คะ ตัวนี้ฝึกไป จื่อได้คำเดียวก็เอา เอ่อ เฮาเบิ่งใบไม้ใบตอกเบิ่งไป เปรียบเทียบไปมันมีหลายระดับอยู่ในการเบิ่งนี่ บ่ทันได้เห็นความสำคัญในขันธ์ทั้งห้านี่ ก็เบิ่งอันสิ่งภายนอกไปซะก่อนความเปลี่ยนไปนะ เอ่อ เฮาเห็นแล้วๆเล่าๆเห็นความบ่เที่ยง เห็นความเปลี่ยนไป อ่า สิเห็นไตรลักษณ์ เห็นอริยสัจนำเพิ่นนี่ก็เห็นไปเรื่อยๆในซีกทางโลกนี่ มันก็จั่งสิเข้ามาเห็นความสำคัญ ในตาเห็นรูปหูฟังเสียง มันจั่งสิเห็นความสำคัญในมาพิจารณากาย แม่นบ่เอาไปเอามาบ่ได้ไปคิดหลายอันคิดสี่อันนึงนี่เบิดปีเบิดชาตินี่เอามาทบทวนเบิ่งอยู่รูปเวทนาสัญญาสังขารเอาวิญญาณเดี๋ยวมันก็ไปเกาะโตนั่นเดี๋ยวมันก็ไปเกาะอดีตอนาคตวุ่นวายอยู่เบิดปีเบิดชาติกลางคืนนอนถ้าจิตตัวใดมันมากระทบมาฝังมันยังเอาไปฝันมันบ่เป็นธรรมดาแต่ภาษาอ่าไทยของไทเฮาเว้านี่ก็คือจิตที่มันสำนึกจิตไต่สำนึกจิตไร้สำนึกเห็นบ่มันมันมันมีหลายภาษาแต่เฮาบ่ต้องไปวุ่นวายอิหยังก็ได้ก็ยังว่าของกินแซ่บกินหน่อยก็แล้วคาบเขาก็ยังว่าบ่บ่ได้หนังสือซ้ำผู้เพิ่นเข้าใจนั่นอยู่เย็นเย็นบ่กระทบกระเทือนบัดนี้สิ่งที่เฮาสิทดสอบเด้บาดนี้ทดสอบตัวเองให้จำไว้ว่ามันปะทะกันถ้าเฮาบ่ฟูบ่กระทบและบ่กระเทือนนั่นเองมันมากระทบแล้วเฮาบ่สะเทือนตั้งมั่นผ่านอารมณ์โดยที่เฮาบ่เสียดุลโกรธอยู่แต่มีสติทันคุบเจ้าของไว้ทันบ่ใส่วาจาหยาบบ่จิตบ่ได้ร้ายได้ยากบ่ได้คิดที่สิไปด่าว่าเวรผู้ใดบ่เบียดเบียนผู้ใดนั่นล่ะเขาเรียกว่าสอบสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ไปเบิ่งมุมหั่นล่ะนักบวชนักปฏิบัตินั่นถ้ายังหลายอยู่ถ้ายังมีอยู่ก็เอาตัวนั้นล่ะเป็นบอกตัวเองว่าสอบยังบ่ผ่านต้องไปลงทะเบียนสอบใหม่เรียนใหม่ไปสอบอีกเดี๋ยวมันสิมีเคสให้เฮาได้อ่าศึกษานะคะถ้าบ่มีสิ่งเลวร้ายถ้าบ่มีสิ่งที่มันมากระทบฝ่ายเสียนี่เฮาสิเอาไปเรียนนำหยังถ้าเฮาเรียนมาถึงขั้นที่เฮาเอาอ่าอกุศลซุมที่มันบ่ดีเฮาไปเจอแล้วมันเกี่ยวข้องกับเฮาเฮาสอบบ่ผ่านหรือเฮาบ่ได้ตั้งสติเรียนบ่เข้าใจโลกบ่เข้าใจธรรมนี่เฮาสิไปเรียนหม้องใดเอ้าลองคิดเบิ่งครูบาอาจารย์รูปหนึ่งเพิ่นเว้ามาว่าเพิ่นเคยทำงานถ้าแม่ชีจำบ่ผิดหลวงพ่อปราโมทย์นี่ล่ะแม่ชีเคยศึกษาประวัติของเพิ่นแต่สมัยเพิ่นยังบ่บวชพู้นอ่าอันนี้ก็สิรู้จักเพิ่นบ่เคยรู้จักส่วนตัวดอกแต่ว่าเพิ่นเขาเอาเพิ่นมาออกสถานีโทรทัศน์แต่สมัยสถานีขาวดำจำภาพได้เลยว่าเพิ่นนุ่งเสื้อสีขาว อ่า คันแม่นสิเปรียบเป็นอายุก็สิบ่ทันได้ฮอดสามสิบกว่าปีดอก สี่สิบปีนี่ล่ะเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่บ้าน แนวทางที่เพิ่นเว้ามาอิหยังนี่ เพิ่นคุยไปนี่ เฮาสามารถหยิบของเพิ่นมาใช้ในชีวิตประจำวันในส่วนหนึ่ง แม่ชีก็เคยศรัทธาเพิ่นแต่อยู่บ้าน เพิ่นเอาเขาเจ้าเอาออกมาเพิ่นมีโทรทัศน์ขาวดำเด้ตั้งแต่สมัยแต่กี้แม่ชีงานแม่ชีก็มีอยู่หั้นนะพอได้เบิ่ง <laughs> บาดนี้พอเพิ่นมาบวชแล้วเพิ่นก็เว้าอันใดเพิ่นก็อันนี้พอเพิ่นสิไปหาสายครูบาอาจารย์แล้วเพิ่นก็ปฏิบัติอยู่ เพิ่นสิสอนเรื่องกรรมฐานเพิ่นสิสอนเรื่องอิหยังจั่งซี้เพิ่นเว้าออกไปนี่เฮาเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วแม่นบ่เฮาก็พอดีโอ้เฮาเฮ็ดบ่ผิดก็ดีแล้วเฮาก็ค่อยคิดจั่งซี้ เพิ่นสิเว้าไปเฮ็ดไปเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้ปฏิบัติในหน้าที่การงาน แม่ชีจำคำเว้าเพิ่นเว้าเล่าแต่สมัยแต่กี้นี่เพิ่นสิเว้าว่า มันดี อ่าแล้วมีคนถามเพิ่นว่า มีแม่หญิงผู้หนึ่งถามเพิ่นเว้าว่าอั่นคัน อ่าทำงานมันมีปัญหากับหัวหน้าว่าซั้นเพิ่นว่า มันยาก พวกบ่เฮ็ดดีหลายก็อยากได้ตั้งแต่เงินแต่ขันอิหยังหั้นนะ อ่าแล้วก็จู้จี้จุกจิกแบบเว้าเอาแต่ใจ เพิ่นก็เลยบอกว่า อ้อผมก็เป็นคือกันเพิ่นเว้าจั่งซี้ ผมก็เคยเป็นคือกัน หน้าที่การงาน หัวหน้าแบบนี้นั่น บาดเทื่อนี้ก็เลยเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หัวหน้าใหม่นี่โลดดีดี เอ่อโลดธรรมะบ่ก้าวหน้าว่าซั้นโอ้ยแม่ชีซึ้งใจในคำเว้าของเพิ่นตัวนี้เลย ก็สิได้เอาเป็นครูหนึ่งมาฝึกอยู่บ้านนำ เพราะว่าการที่เรากระทบมารู้ทีหลังดอกอันกระทบผัสสะอันนี้ก็ได้แต่ว่าเราเอาตัวนั้นมามาฝึกแล้วมันมานำเพิ่นบัดมารู้ทีหลังก็เลยว่าอ๋อกระทบผัสสะอันนี้เอง อ่าที่มันดี ทุกข์มันดีเนาะนะยอมรับเลย โดยปริยายเลย คำเว้าครูบาอาจารย์แล้วก็คำเว้า เฮาได้ปฏิบัติลองเบิ่งแล้วว่ามันอ๋อแม่นอีหลี ถ้ามีแต่แนวดีๆบ่มีแนวขัดข้องเฮาเลยบ่ได้เทสตัวเอง และบ่รู้จักว่าเจ้าของผ่านหรือบ่ผ่าน แม่นบ่คะ บ่ขัดบ่ข้องมีแต่อยู่แหละคือจั่งคนจั่งว่าได้ความเว้าซื่อไปหาแม่ยุคใหม่ซื่อไปอยู่เรื่อย ว่าดี แม่ยุคใหม่ฝึกโลด อยู่บ้านผัสสะมันหลายกระทบกระทั่งกระแทก บ่รู้ว่าสิจั่งใดแหน่ทั้งงานบ้านงานเรือนงานครอบงานครัวบ่ได้ดั่งใจ มีแต่อดกับทนมีแต่ศึกษา เอาไปเอามาเอาจนว่าเขาด่าหัวบ่รู้เครียดข้อพิจารณาธรรม เลยบ่มีเวลาศูนย์ เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ เป็นไปได้นะคะฝึกเลยอันนี้คือตัวอย่างเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว อ่าพระอาจารย์ประโมทแต่กี้อั่นเขาฮ้องคุณประโมทแม่นบ่อ่าตั้งแต่กี้สมัยแต่กี้เนี่ยคุณประโมทอิหยังจั่งซี้เพิ่นเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เดะสี่สิบเอ็ดพู้น อ่าอันนี้น่ะ ตอนตอนเพิ่นมาออกทีวีน่ะเป็นข้าราชการสี่เก้าสิขึ้นสี่สิบเอ็ดเพิ่นจั่งได้ อันลาออกมาบวชน่ะ เพิ่นฝึกมาแต่น้อยเท่าใหญ่บุญเก่าเพิ่นครูบาอาจารย์ลางรูปนั่น บ่ต้องห่วงเฮามีหน้าที่ทำเหตุเลยมีกำลังใจ อ่า ครูบาอาจารย์หลายรูปแม้แต่หลวงพ่อเฮานี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างคือกันเพิ่นมีบุญของเพิ่นมาคิดก็บ่คือกัน แม่นสิเป็นจั่งใดก็ตามไปบ่รอดกายบ่รอดแต่ใจเฮาไปรอดแม่นสิคิดได้เท่านี้ ฟังความครูบาอาจารย์ แม่นสิกายไปบ่รอดพ่อแม่ให้แต่งงานก็แต่งไปมีลูกมีเต้าก็เฮ็ดหน้าที่ดีที่สุดมัวเมาหมกมุ่นเฮ็ดไป ถึงเวลาใจเฮาสิไปสักอย่างมันก็ไปได้คือกันมีเหตุมีปัจจัยให้เฮาได้ไป นี่เป็นเรื่องจริงนะคะซื้อไปเลยเฮ็ดไปหาแม่ยุคใหม่บ่ต้องไป ว่าสิไปสะออนผู้อยู่วัด ก็สะออนไว้ก็บ่เป็นหยังนะคะเฮาซื่อไปเลยเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ตั้งนั่นเขาเรียกว่าจิตตั้งมั่นเจตนาไว้ก่อน พอเฮาเฮ็ดเจตนาแล้วมันสิช้าสิเร็วบ่เกี่ยว จั่งว่าเพิ่นว่าเฮาบำเพ็ญแต่ชาตินี้เดี๋ยวนี้ขณะจิตนี้ ก็สิช่วยเฮาจนมื้อเฮาตายฟิล์มเฮาขาดอยู่ในระดับใด มันก็สิไปต่อฟิล์มทางหน้าเลยปานฟิล์มสายหนังขาด ขาดจวดไปเดี๋ยวนี้มันก็สิไปต่อ ชาติหน้าภพหน้า เจ้าระวังรักษาดีๆเฮ็ดให้พ้นอบายภูมิทั้งสี่ไว้ มันบ่ไปไสดอกมีสองชาติเที่ยวเกิดไปสวรรค์เที่ยวมาเกิดเป็นมนุษย์สร้างบารมีไปมา รอพ้นทุกข์ได้ แต่เฮาต้องเฮ็ดเหตุเด้ นั่นล่ะคือสายทาง ของพระพุทธเจ้าดีใจ อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังผู้กำลังศึกษา เอ่อแม่วัดแม่ว่าทั้งหลายวัดนั้นวัดนี้บ่แม่นแค่มาจังหันรับพรกลับบ้าน ประโยชน์มันน้อยดีบุญนะมันได้อยู่ บุญที่ดีที่สุด สำหรับนักบวช เบิ่งพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้า แค่ปฏิบัติละสังขารชั่วลัดนิ้วมือ วางตัวตนอันนี้ ชั่วลัดนิ้วมือ กะคุ้มเข้าค่าเข้าของชาวบ้าน เบิ่งดูพระพุทธเจ้าเว้านั่น เฮาก็จื่อคำเพิ่นไว้คือกัน เอามาประพฤติปฏิบัติ ส่วนลัดนิ้วมือ เฮาภาวนาวางสังขารได้จักวินาที วางตัวตนได้ เห็นสัจธรรม ปล่อยวางย่างไปทางหน้า นี่ล่ะคือจุดประสงค์ที่เฮามาฝึกมาแอบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านผู้ฟัง อ่า อันนี้คือเฮาชวนกันเฮ็ดไป มีมาหลายอย่าง แม่นสิเรียนหลายอย่าง ฟังหลายอย่าง กะน้อมเข้ามาฝึกเป็นปัญญา โตสำคัญที่สุดก็คือปล่อยวางนี่เอง ถอนความรู้สึกอันนี้เอง วางวัตถุได้แล้วก็มาวางอุปทานขันธ์ เพราะโตสาเหตุโตทุกข์คืออุปทานขันธ์เด้ เพราะว่าหยังวะติ ส่ำหนึ่งส่ำใดเฮาบ่เชื่อ ถ้าบ่ประพฤติปฏิบัติจริงๆ กะจอบเบิ่งการที่เฮาสิละตัวตนนี่แล้วล่ะ คันคิดว่าของกูเวลาใดนี่ มันจะสูญแม่นบ่ คิดว่าเขาเอาเปรียบเจ้าของก็สูญพึบๆขึ้นมา อันนี้ก็ย้อนตัวเองนั่นล่ะ แต่ถ้าเฮาว่าเอาก็อย่าบ่มีของไผดอก สมบัติโลกอันนี้ กินก็ตามไปเรื่อยๆในการภาวนาของเฮา เอ่อ มันลักมันขโมย ก็ตามไปเรื่อยๆ กะครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฝึกผ่านแล้ว เพิ่นก็บ่เดือดร้อนอีหลี เอาไป เฮาบ่รู้ <laughs> แม่ชีก็ได้คติใหม่คือกัน เพราะจากลักษณะนิสัยแต่เจ้าของเป็นเด็กน้อยใหญ่มา บ่ให้ไผเอาเปรียบ นิสัยเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้ เหยียบเล็บเด้ เออ มาเอาเปรียบเฮาบ่ได้เด้ เด็กน้อยก็บ่ได้ เออ มาเว้าให้พ่อให้แม่ด่าชื่อพ่อชื่อแม่เฮามั่ง เฮ็ดเอาเปรียบเฮาบ่ได้ แต่ว่ามาฝึกธรรมะเกิดได้ใหญ่มาฝึกมา กะ แต่เจ้าของนี่บ่เอาเปรียบหมู่ บ่จำเป็นบ่เอาเปรียบหมู่ บ่เฮ็ดบ่อันนี้ แต่เขามาเอาเปรียบเฮาบ่ได้เหยียบเล็บ บัดนี้เฮาก็มาฝึกปฏิบัติธรรม เฮาก็ฝึกละไปปล่อยไปรู้จัก รู้จักว่าเจ้าของบ่หลุบเด้บาดนี้ เขาโกงเฮา เฮาก็บ่หลุบ แม่ชีมักสิใช้คำนี้นะคะ บ่หลุบเด้ แต่ถ้าเฮาไปโกงเขาลักของเขาหรือไปเอาของเขาจั่งซี้ มันไปเฮาหลุบเด้บาดนี้ นี่โตสำคัญนะคะ ก็เป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติหนึ่ง ที่เฮาจำเป็นจะต้องได้ฝึกควบคู่กับการเดินมรรคของเฮาไป ในการเข้ากรรมฐานนะคะ บ่แม่นเฮ็ดแล้วปล่อยไปตามเรื่องมันอยู่จั่งซั้น ยังสภาพเก่า บ่ปลุกปลุกเร้าจิตของเฮา มีความเพียรอย่างแกล้วกล้าขึ้นมา อ่า ชำระออกไป ผลสุดท้ายก็ปล่อยวางได้มากที่สุด โตนั้นจะเป็นโตสำคัญนะคะ อ่า มื้อนี้แม่ชีก็เว้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนเนาะ เพราะว่าหยุดไปแล้วมากดเว้าใหม่อีกจั่งซี้ ก็บ่รู้ว่าสิหัวหายท้ายขาดอยู่บ่เวลาบ่พอ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ คือเมื่อวานนี่เวลาบ่พอห้านาที ลูกชีเพิ่นก็เอาก่อนลำจดหมายจากแม่ นั่นล่ะคือชีวิตของแม่ชีอุบาสิกา แชร์ประสบการณ์ไปในตัวด้วยการแต่งกลอนลำคุณแม่หนูเกิน ลำให้ ลำยามใดก็เป็นชีวิตตัวเองที่มีความคิดแบบนั้นจริงๆนะคะ คำสั่งแม่กับ อ่า อันที่จดหมายจากแม่ มันมีความรู้สึกที่เฮาออกไป คือจั่งแม่ผู้ลางคนอยากมาอยู่วัดอยู่วาก็เหมือนว่าลูกเกรงใจลูกเหลือเกิน อันนี้แม่ชีมีเพื่อนกัลยาณมิตรหลายท่าน พอลูกเขาก็บ่ได้อยากให้แม่มาบวชจั่งซี้นะ อ่า ก็บ่ถึงกับว่าเขาสิจองอิหยังเฮาไว้ แต่ถ้าบ่มีอุดมการณ์อีหลีมันออกมาบ่ได้เดะ จักหน่อยมีลูกสาวก็ไปเลี้ยงลูกข้อยแน่แม่ เพราะว่าแม่นอยู่บ่ ไผเลี้ยงก็บ่คือกูซะแล้วยาย คุณยาย คุณย่าซะแล้ว แม่นบ่ เออ ก็ย้านมันบ่ดีก็ไป หน้าที่สมควรไปก็ไปดอก แต่ว่าอุดมการณ์เฮาสิมักแบบใด สิเฮ็ดไว้จั่งใด วางผังอย่าให้เขาได้คิดต่อเฮาเด้ เออ อันนี้เฮาสิตั้งใจโตนี้ หน้าที่ของเฮาโตนี้เฮ็ด พอหลุยให้มันหลุย อย่าไปเอาสมบัติมาเป็นเครื่องค่าเฮาเด้ อ่า จำเป็นเลี้ยงเลี้ยงให้อยู่ดอกลูกหลานนั่น แม่นบ่ แต่บ่จำเป็นนี่ติ เฮาฮักลูกท่อบักตาล ฮักหลานท่อบักพร้าว ไปหาเอามาเป็นสมบัติเจ้าของนี่ติ ก็เลยเสียโอกาสตัวเอง หัวถึกหน่วง หางเกี่ยวกอดหนู คำสั่งสอนภาษาอีสานตัวนี้ โอ้ มันซึ้งเด้ ถ้าภาวนาเบิ่งดีๆ สิตายมาล่ำมาลอยอยู่โลด หางยังไปเกี่ยวกอดหนู สิกินเต็ก สิเอามาเป็นสมบัติของเจ้าของเต็กเลย นั่นล่ะจังว่ามีจั่งใดก็ฝึกไปแอบไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เอ่อ ไทเฮาก็ได้เนาะ ตั้งอกตั้งใจไป มื้อนี้แม่ชีก็ขอ อ่า จบลง อ่า ด้วยอนุโมทนาบุญแค่นี้นะคะ อ่า จัดรายการมาถึงช่วงสุดท้ายด้วยการทุลักทุเลเหลือเกิน เว้าก็ อ่า บ่รู้ว่าสิพอได้ความหมายจักเล็กจักน้อยบ่ เพราะว่ามีสิ่งรบกวนฟ้าก็ร้องฝนก็ตกแหน่ หมาก็เห่าแหน่ อ่า แล้วก็แล่นออกแล่นเข้าอยู่ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด มีกิจแหน่ก็พองนะคะ อ่า เบิ่งเวลาแล้วสิหัวหายท้ายขาดขออภัยไว้ก่อน อ่า เบิดลงแล้วสิขอจากลาไปก่อน เว้าผิดตกก็ขออภัยในเด้อค่ะ ผิดใจก็ขอโทษ ขอนำบุญหาเพื่อนกัลยาณมิตรทุกทุกท่านนะคะ ขอพระสัทธรรมจงตั้งมั่นในใจผู้ข้าและท่านผู้ฟัง ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สมประสงค์ด้วยเทอญ สำหรับมื้อนี้ธรรมสวัสดีค่ะ